สวัสดีค่ะเนี่ยดูเหงื่อนะคะ อันนี้เพิ่งออกกำลังกายเสร็จใหม่ๆเลยนะจ๊ะ HIIT at Home ค่ะของเบเบ้สุดยอดมากๆบอกเลยนะคะ ตอนนี้ต้องการโปรตีนด่วนเลยนะคะ นี่เลยค่ะ โปรตีนห้าหมู่ เพราะว่า HIIT เนี่ย จะเป็นการออกกำลังกายที่แบบ burn ดีมากนะ แล้วก็ใช้กล้ามเนื้อเยอะมากนะคะ จะต้องการโปรตีนไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อนะจ๊ะ แล้วก็ช่วยเสริมกล้ามเนื้อด้วย ยิ่งออกกำลังกายนะ แล้วก็มีกล้ามเนื้อ ก็จะบอกว่าช่วยไอ้นี่ดีหน่อย ปากซีดไม่ต้องห่วงนะ พี่เหนื่อยแบบสะใจมาก อ่ะ วันนี้นะคะจ๋าจะมาชงเอ่อโปรตีนนะคะห้าหมู่ให้ดูนะ ว่าเวลาใช้แก้วชงมันจะเป็นไง เรื่องของเรื่องลืมเอาแก้ว shake มา <laughs> นะ เออแก้ว shake อยู่บนบ้านนะเดิม ก็เลยไม่อยากเดิน อันเนี้ยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะจะเอาให้ดูนะใกล้ๆนะขออภัย อ่า เห็นไหมเออเวลา ไม่ได้ใช้แก้ว shake อะค่ะ นะ โปรตีนเราก็จะละลาย ยากนิดนึง อ่ะ อันนี้เป็นแต่ถามว่ากินได้ไหม คือส่วนที่ไม่ละลายอะค่ะ มันเหมือนจะเป็นส่วนของไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำแล้วก็เป็นส่วนของข้าวโอ๊ตบางส่วนเนาะ เออ มันก็จะแบบว่าไม่ละลาย แต่ว่าส่วนที่เป็นโกโก้หรือส่วนที่ละลายน้ำแล้วอะมันก็ละลายแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ถามทานได้ไหม ทานได้ค่ะ กรุบกรุบกรอบกรอบกรอบอร่อยอร่อยนะจ๊ะ อ่ะ ซองบินผ่านไป อืม นะคะ อันนี้ก็ทานได้เลย ไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เป็นอย่างเงี้ย คือเป็นซีเรียลนะ ทานได้ เดี๋ยวทานให้ดู อร่อย <laughs> เนี่ยค่ะ ทานให้ดู อืม อร่อย ทานได้ ทานได้หมดเลยนะคะ พอเราช้อนตรงหน้ากินไป นิดนึงนะคะ ตรงน้ำวันนี้ใส่น้ำเยอะด้วย มันก็จะรสจืดนิดนึง ขออภัย แต่อร่อยค่ะ อืม ได้ประโยชน์ครบถ้วน เหมือนกันนะคะ อืม แล้วเราก็ น้ำเปล่าตามนะคะ สาเหตุที่ต้องเอาน้ำตามอีกหนึ่งแก้ว คือเวลาทานอาหารเสริมของครูสิตาทุกตัวนะคะ น้ำต้องถึงนะ ถ้าอยากได้ผลน้ำต้องถึงอย่างน้อยคุณต้องทานน้ำวันละสองลิตรนะคะ แล้วก็อันเนี้ยก็คือเราต้องการคุณค่าทุกหยดนะคะ ของโปรตีนห้าหมู่ละอ้อยครบนะจ๊ะ อืม นะ ได้ประโยชน์หลายอย่าง อืม วันนี้ออกกำลังกายได้สะใจสุดยอดมากๆเลยค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บาย ดูแลตัวเองกันด้วยค่ะ รักตัวเองมากๆนะ บ๊ายบายจ้า